เข้ามาในคลิปแล้วนะครับ ผมขอให้ก่อนที่จะไปดูคลิปผมขอให้ไปกดไลค์ตรงนี้ครับผมกดไลค์ให้หน่อยครับผมกดไลค์ให้หน่อย แล้วก็กดแชร์ตรงนี้ครับผม ตรงนี้จะแชร์ผ่านอะไรก็ได้นะครับผม กด subscribe ตรงนี้ครับผม subscribe หรือเรียกว่ากดติดตามนั่นแหละครับผมกดเลยครับผม แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ครับผม กดไปเลือกทั้งหมดครับผมทั้งหมด ก็เป็นการอันเสร็จสิ้นไปดูวิดีโอกันเลยครับ โอเคก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมสวน Channel ทางช่องสวน Channel วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไรอย่า แจก shader แสงเงาในเกม Minecraft PE นะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อตอนผมลงคลิปนะ โอเคนะครับ นะกดเลยกดด้วยนะครับผมขออภัยด้วยนะที่ไม่ได้ลงคลิป ประมาณ1อาทิตย์ ก็กว่าเกือบจะ2อาทิตย์แล้วนะครับผมก็ ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า ไม่มี shader แสงเงาที่ สวยและถูกใจของผมมาแจกนะผมโอเคก็ถ้าผมไม่ได้ลงคลิปก็กดติดตามไว้นะผมไม่อย่างนั้นคุณจะพลาดนะ ถ้าผมลงเมื่อไหร่คุณจะไม่เห็นเลยนะครับคุณผู้ชมนะก็กดไว้นะผมโอเคนะผมจะลงคลิปนะผมไม่ใช่ว่าผมจะทิ้งช่องไม่ใช่นะผมไม่ทิ้งนะผม โอเคไปเราไปดูคลิปกันเลยผมไปไม่เสียเวลาเนาะ ก็ก่อนที่ไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อตอนผมลงคลิปด้วยนะครับผม มา ปรับปุ่มให้ใหญ่ผมชอบปุ่มใหญ่ๆนะผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ตอนพระอาทิตย์ขึ้นเลยนะครับผม ส่วนลิงก์ต้นฉบับลิงก์คลิปต้นฉบับหรือลิงก์ shader แล้วก็ลิงก์ เครดิตเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับผมโอเคนะ ผมจะลงคลิป1อาทิตย์1ครั้งหรือว่า1อาทิตย์2ครั้งหรือ1อาทิตย์3ครั้งนะผมหรือว่า1อาทิตย์กว่าๆ1ครั้งนะผมเพราะว่าไม่มี shader จริงๆมาลงนะผมไม่มี shader จริงๆมาแจกนะผมโอเค ไป เรามาดูตอนพระอาทิตย์ขึ้นกันดีกว่านะครับผม พระอาทิตย์อยู่ไหนอันนี้คือไม่ใช่พระอาทิตย์นี่คือดวงจันทร์ใช่ไหมเนี่ย มือถือสเปคต่ำนี่เล่นได้ลื่นๆเลยนะผมนี่คือพระอาทิตย์นะครับผม ผมเลือกมือถือสเปคต่ำเล่นได้นะผมถ้ามือถือสเปคสูงขึ้นไปสเปคกลางขึ้นไปหรือสเปคสูงขึ้นไปนี่ผมไม่สามารถเล่นได้นะผมก็เลยไม่ได้มาแจกนะผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมที่ใครที่ไม่ถูกใจเอ้ยเมื่อไหร่มือถือสเปคสูงจะมาเมื่อไหร่มือถือสเปคกลางจะมาอย่างนี้นะผม รอให้ผมซื้อมือถือใหม่ก่อนนะผมมันรับรองมีแน่ผม มือถือสเปคสูงมือถือสเปคกลางนะผม นี่ อันนี้คือพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับผม อีกฝั่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม สวยงามครับผมคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมดูนะครับผม นี่ shader นี่ชื่ออะไรรู้ไหมครับจำง่ายๆผม123นะผม <laughs> 123 shader นะผมผมก็งงทำไมเขาตั้งมาแบบนี้นะผม อันนี้คือต้นไม้นะครับผมใช่อันนี้คือเงาใต้ต้นไม้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็จะมืดๆนะผม มาเรามาดูใบไม้ขยับไหมนะผมนี่ ต้นไม้ก็จะขยับนะผมขยับนะ โอเคนะผม มาเดี๋ยวเรามาดูมือถือสเปคต่ำนี้สามารถเล่นได้ลื่นๆเลยนะผม นะ เดี๋ยวเรามาดู เฮ้ย อันนี้คือบล็อกนะผมอันนี้คือบล็อกทรายนะผมบล็อกทรายที่มันโดนเงาต้นไม้ปกคลุมนะผมอันนี้คือน้ำผมว่าน้ำมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผม นะไม่รู้นะผมเดี๋ยวเราไปดูใต้น้ำกัน ดูพร้อมๆกันได้แล้วผม จุ๋ม ใต้น้ำนี่ก็บอกว่ามืดไหมก็มืดอยู่นะผม แต่ใต้น้ำนี่สมจริงนะผมแต่มันมืดๆนะผม เหมือนเราอยู่ในน้ำตรงจริงๆเลยนะผม ก็ถ้าหาผมว่าสวยไหมก็ไม่ค่อยสวยนะผมผมว่ามันไม่ตอบโจทย์เรื่องนี้นะผม ผมว่าน่าจะตอบโจทย์กับแสงกับเงานะผม แต่เรื่องน้ำมันไม่ตอบโจทย์นะอันนี้คือบรรยากาศในป่านะผมนี่คือ ต้นไม้ผมดูบล็อกไม้นะผมดู สวยงาม นี่ครับผม อันนี้คือเงาใต้ต้นไม้นะครับผม โอเค อันนี้คือบล็อกหญ้าใช่ถูกต้องผมคุณผู้ชมดูนะผม มันเหมือนของคอมแต่ว่ามันไม่เหมือนมันไม่มีนะผม มันไม่มีเงาอ่ะเอ้ยมันไม่มีเงาของตัวละครนะ ไปเดี๋ยวเรามาดูตรงใต้ดินกันนะผม นี่ผมนี่คือแบบว่าบรรยากาศตรงใต้ดินนะผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูตอนกลางคืนเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอเตรียมของก่อนที่จะให้คุณผู้ชมดูกันนะผม มันจะมีอันนี้นะผม ไฟแล้วก็เขาเรียกอะไรนะไม่รู้จำไม่ได้พูดชื่อไม่เป็นนะผม แล้วก็อันนี้ทุกคลิปนะผมที่ผมเคยแจกแสงเงาผมจะ มีอันนี้นะผม โอเค เรามาดูตอนกลางคืนแล้วผม time set midnight เลยนะ โอเค ขอบคุณนะผมตอนนี้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขอบคุณนะผมขอให้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะโอ้โคตรมืดอ่ะ
2 ปีผ่านไปใจของฉันยังเป็นเธอจะเบื่อกันสักแค่ไหนก็ไม่เคยคิดจะปล่อย
โอเคนี่ก็จะเป็นแสงของแบบว่า แสงแบบนี้นะผม ถ้าคุณผู้ชมผมว่าถ้าคุณผู้ชมเน้นแบบ <coughs> ขอไว้ผม เน้นแบบเอาชีวิตรอดนะครับผม ให้คุณผู้ชมปรับแสงนะผมให้เป็นแบบ ไปยุ่งอะไรกับมันนะ ถ้าคุณผู้ชมปรับประมาณนี้ผม ไอตัวข้างบนนี้คุณไม่ต้องสนใจนะผมมันคือ shader อะไรไม่รู้นะผมก็ลองไปมั่วๆนั่นแหละนะผม <laughs> นี่ก็ต้องเอาแบบว่าเอาแสงประมาณนี้เนาะ ก็ว่าที่มันมืดมันน่าจะ เล่นได้อยู่นะครับผมโอเคอาจจะมองเห็นอยู่ มาทำมาดูอันที่สองครับผม เย็บ เอ๊มันไม่เหมือนกันหรือเปล่าแสง เดี๋ยวนะผมไปดูก่อนนะ นี่ เดี๋ยวนะคุณผู้ชม สีมันไม่เหมือนกันนะผม แต่แสงมันน่าจะเหมือนกันอยู่นะ โอเค เห็นไหมคุณผู้ชมมือถือมันสเปคต่ำนะเนี่ย เล่นได้ลื่นๆนะผมที่ผมเคยรีวิวมาทุก shader คลิปมันกระตุกนะผมแต่นี่น่าจะไม่กระตุกเนาะ แต่ถ้ามันกระตุกนี่ก็คือว่าถือว่ามันน่าจะเกี่ยวกับคลิปแล้วนะผม นี่คือ torch นะครับผม torch ก็สว่างอยู่นะครับผมโอเค มาเดี๋ยวเรามาดู ตอนฝนตกกันเลยครับผม ว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะผมเอาเป็น ตอนเช้าก่อนนะพระอาทิตย์ขึ้นดูแล้วพระอาทิตย์ตกกับพระอาทิตย์ขึ้นก็เหมือนกันนั่นแหละผม พระอาทิตย์ตกไม่ดูก็แล้วกันนะผมเดี๋ยวจะสอนลงท้ายคลิปนะผม ง่ายๆนะผม ให้คุณผู้ชม ฝนตกฝนตก ตายไปซะซอมบี้ อันนี้ผมคือ ฝนตกนะผมตอนฝนตกนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะผม ท้องฟ้า ก็เป็นประมาณนี้ นี่ก็คือแบบว่าเงา ผมว่าถ้าฝนตกนี่ผมว่าสีอะไรต่างๆมันน่าจะจืดลงนะผมนี่ ดูดิครับ นี่ก็น่าจะจืดลงเนาะ นี่ก็คือบล็อกไม้ดูดิครับความละเอียดของบล็อกไม้นี่ ละเอียดอยู่นะผมนี่ ละเอียดนะ โอ้ยสว่างตาเกิน สว่างตาเกิน
เก็บไปละเมอกอดกันทั้งคืนไม่พูดว่ารักแต่ว่ารักนะ
พูดไปเรื่อยแล้วนะ
รักทุกวันจะเบื่อละ จบที่หน้าผากเลยละกันครับพิมพ์ลงเมสเซจคิดถึงแกมา
โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าบรรยากาศตอนป่าในป่าตอนฝนตกนะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค มา ไหนๆก็มาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนพระอาทิตย์ ตกดินนะครับผม พระอาทิตย์ขึ้นดินกับตกดินมันก็เป็นอันเดียวกันนั่นแหละครับผม แต่ผมอยากให้ดูนะผมโอเคไหม เดี๋ยวคุณจะว่า มันไม่อยากให้ดูเหรอ ยังไม่ใช่นะผม โอเคมา เรามาดูเลย ตอนนี้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขอบคุณนะผม ขอให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับผมใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง อยากพูดคุยก็คอมเมนต์ได้นะผม หรืออยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์นะผมที่ผมปักหมุดไว้นะ นี่ก็คือพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะผม เอ้ยไม่ใช่พระอาทิตย์ลืมไปคุณผู้ชมผมจะให้คุณผู้ชมดูพระอาทิตย์ตอนตกดินใช่ไหม ลืมครับผมขออภัยด้วยนะผม <laughs> ในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างนะผม มีการบ้านนะผมทำแต่การบ้านนะผม ไม่ใช่ว่าไม่อยากลงคลิปนะ นี่ครับผมพระอาทิตย์ตกที่ผมว่าพระอาทิตย์ตกดินกับพระอาทิตย์ขึ้นนี่ พระอาทิตย์ตกดินสวยกว่านะผม เดี๋ยวแค่เป็นรูปปกคลิปก่อน สดๆเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ผมว่าน่าจะมีเงาออร่านิดๆนะผมที่พระอาทิตย์นะผม ดูดิครับ ดูบรรยากาศสวยงามครับผม พระอาทิตย์กับพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตกนี่มันสวยงามนะผม โอเค นี่คือตอนกลางวันแล้วเนาะ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูตอน ฝนตกกันเลยนะครับผมเอ้ยฝนตกก็พูดไปเรื่อยละเดี๋ยวเรามาดู ตอนสอนลงกันเลยนะครับผม ไปเลย let's go <coughs> มา เรามาถึงขั้นตอนการลงเลยนะครับผม โอเคให้คุณผู้ชมกดเข้ามาไฟล์ใต้ล่างคลิปนะผม เดี๋ยวผมจะขอ โอเควางไฟล์ก่อน มา ถ้าคุณผู้ชมกดเข้ามามันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับผม ถ้าเป็นแนวนอนนะ ถ้าเป็นแนวตั้งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะผม แต่ผมเอาแนวนอนดีกว่านะผม ให้คุณผู้ชมกด ดาวน์โหลดนะผม ตรงปุ่มสีฟ้านี้นะครับผม กดไปเลย ดูก่อนว่าดาวน์โหลดเสร็จหรือยัง รอก่อนนะผม ให้ดาวน์โหลดเสร็จนะผม อยู่ไหนวะเนี่ย โอเค ให้คุณผู้ชม อะไรเนี่ย เอาไปก่อน โอเค มันกำลังดาวน์โหลดใช่ไหม โอเคคุณผู้ชมกดเปิดในขณะนี้ถ้าไม่เปิดในขณะนี้ไม่ได้นะผมเปิดอยู่ข้างล่างนี้นะผมเยอะ แล้วก็จะเด้งไปในตัวเกม Minecraft ของเรานะครับ โอเครอนะครับผม เราก็ต้องรอรอรอ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่ คนใดเธอจะมาเมื่อไรนี่เป็นเพลงลูกเสือละ <laughs> เอาความฮาหน่อยนะครับผม <laughs> เราจะไปซีเรียสแต่ว่าแสงเงาแจกแสงเงาแสงเงาตรงๆเลยไม่เล่นอะไรเลยไม่ใช่นะผม <laughs> เราก็ต้องเล่นอะไรนิดๆนะครับผม ประมาณนั้นนะครับผม ตอนนี้ก็ประเทศไทยก็มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เนาะโรคโควิด -19 ก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆด้วยนะครับผม ใครที่มาติดตามผมขอให้อย่าเป็นโควิดกันนะครับผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถูกหวยกันทุกๆคนด้วยนะครับ นะ โอเคตอนนี้เรากำลังเข้าเกม Minecraft เราก็ต้องรอนะผม โอเค ยังไม่มาเนาะยังไม่มา ยังไม่มา
แอบมองก็ได้แต่มองอย่างนั้นแอบรักก็ได้แค่เก็บไปฝัน
โอเคมันก็จะแจ้งเตือนอะไรขึ้นมาไม่รู้ข้างบนผมบอกแล้วผมอ่านตาดีครับผม ให้คุณผู้ชมเข้าไปตรง setting นะครับผม setting เหมือนเดิมนะผมเข้าไป setting แล้วผม เข้าไปเลยครับผม รู้สึกว่าเหมือนมันจะค้างนะผมแต่มันไม่ค้างเนาะ โอเคเข้าไป Global Resource นะครับผม Global Resource นะตรงนี้ นี่ ถ้าคุณยังไม่ใส่ shader ใช่ไหมตอนแรกมันจะไม่อยู่ตรงนี้นะผมแต่ผมใส่ไปแล้วไงผมมันก็เป็นตัวนี้นะผม แต่ตัวนี้ผมไม่แจกนะผมไม่รู้มันคืออะไรนะผมขอให้ผมแกะได้ก่อนว่ามันคืออะไรเดี๋ยวผมก็จะมาแจกนะผม นี่ก็คืออันนี้ผมคุณใส่ไปแล้วนะผมใส่ไปแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะผม โอเคถ้าคุณผู้ชมกดเข้ามาตรงนี้นะผมกดเป็นสร้างโลกปกติแหละเดี๋ยวก่อนว่าเป็นคนเปิด world หรือเปล่า เล่น map หรือเปล่า โอเคไม่มีเมื่อกี้มีอยู่นะผมก่อนที่ผมจะถ่ายคลิปนะ โอเคใครที่จะเอาโลกเก่าผมให้คุณผู้ชมกดตรงประกาศแต่ว่าผมจะเอาโลกใหม่ไง โลกเก่ากับโลกใหม่มันจะเป็นแบบเหมือนกันนะผมโฆษณา เข้าไปตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมกดเข้ามาตรงรูปปากกาก็มันจะกระเด้งไปตรงหน้านี้ หรือถ้าคุณจะสร้างโลกใหม่มันก็จะเด้งไปตรงหน้านี้นะผมให้คุณผู้ชมกดเข้ามาตรงนี้ผม ใส่เลย อันนี้คืออะไรไม่รู้ผมใส่ไปเล่นๆนั่นแหละ มันไม่ช่วยอะไรนะผม นี่ใส่ไปนะผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะโอเคไม่มีอะไร โอเคเดี๋ยวผมจะปรับเป็นโหมด ทำอะไรเนี่ย โอเคผมปรับเป็นโหมดครีเอทีฟแล้วก็สร้างโลกไปเดี๋ยวผมจะสร้างโลกให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ โอเค กลัวพื้นที่จะเก็บเต็มหมดวันนั้นแหละวันนั้นมันมาเต็มตรงนี้แหละนะครับผม <laughs> มันมาเต็มตรงนี้แหละนะครับผม ถ้าไม่กดไลค์ถ้าไม่กดแชร์ถ้าไม่กด subscribe กดกระดิ่งเรียกทั้งหมดก็ คุณผู้ชมก็อาจจะไม่มี คุณผู้ชมก็อาจจะไม่มีคลิปดูอีกนะครับผม ผมก็จะไม่ลงคลิปในช่องนี้อีกแล้วนะฮะ คุณผู้ชมก็ต้องติดตามไว้นะครับผม ถ้าติดตามกดไลค์กดแชร์ผมแล้วก็กดตรงนี้เนาะ กดไลค์กดแชร์ผมแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดแล้วก็มาดูคลิปผมอันนี้ไม่เกี่ยวอะไร ก็ผมก็จะมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ผมก็จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผม1อาทิตย์ลงคลิป1ครั้งหรือ1อาทิตย์ลงคลิป2ครั้งหรือ1อาทิตย์ลงคลิป3ครั้ง หรือ1อาทิตย์กว่าๆลงคลิป1ครั้งนะครับผมเพราะถ้าวันไหนที่ผมไม่ได้ลงคลิปแสดงว่าผมไม่มี shader เจ๋งๆสวยๆงามๆมาแจกนะผมอย่ากดยกเลิกติดตามนะผมอย่ากดยกเลิกติดตามนะเพราะว่า เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเสียใจนะผมนะผมจะลงคลิปอัปเดตแสงเงาตลอดเวลานะผมสวัสดี ปี 2021 นะผมเดี๋ยวผมจะหา shader สวยๆงามๆมาแจกกันนะครับผม โอเครอก่อนนะผม โอเค รอก่อน นะครับผม โอเค โอเคถ้าผมตัดต่อคลิปแสดงว่า สวัสดีเก้งเนาะสุดท้ายมันไม่ใช่จริงๆนี่คุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมเห็นไหม แสงเงาก็ได้เข้ามาในสู่เกม Minecraft ของผมแล้ว คุณผู้ชมเห็นที่ผมเห็นเหมือนที่เห็นเหมือนผมไหม เชียร์ผมยืน อะไรนะเขาเรียกอะไรนะยืนเด้าต้นไม้เหรอ <laughs> ไปเรื่อยแล้วนะผมนี่คุณผู้ชมก็จะเห็นแสงเงาที่สวยงาม อารามตาอารามตาอารามตาอะไรวะ นี่ก็เป็นแบบนี้นะครับผมแสงเงาก็จะสวยประมาณนี้นะครับผม นี่ผมจะให้ดูก่อนว่ามันใช่เมคหรือเปล่าหรือว่าไม่เมคนะผม นะครับผมโอเค ผมตอนนี้ก็จ่ายไปครับผมไม่มีตังค์จ่ายแอป KineMaster นะเพราะว่าถ้าผมตัดต่อมันจะมีลายน้ำนะผมชินการตัดต่อแอป KineMaster นี่ลื่นๆนะผมว่าลื่นๆเลยนะผมนี่ ลื่นๆอาจจะมีกระตุกนิดนิดนิดนะผม ไม่ต้องไปถือสามันนะผม ที่จริงผมว่าถ้ามันกระตุกนี่แสดงมันน่าจะเกี่ยวกับมือถือเรานะผมมันไม่เกี่ยวกับ shader แล้วนะผม ก็ประมาณนั้นนะครับผมแล้วใช้ลูกพี่ดำก็รอก่อนนะผมยังไม่มีนะ นี่ผมไม่ได้ make นะผมดูแสงเงาก็สวยงามนะผม ปกติเหมือนเดิมนะผมดูพระอาทิตย์นะผมพระอาทิตย์อยู่ไหนแต่ตอนกลางวันลืมให้ดูพระอาทิตย์เลยนี่อยู่นี่ครับผม นี่ก็จะเหมือนมีเงาออร่านิดๆนะผม โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าตอนผมลงคลิปด้วยนะครับผมไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ฝากช่องสวรรค์ Channel ด้วยนะ อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เรียกทั้งหมดด้วยนะครับผม ถ้าผมเอา Gmail กลับมาได้ผมจะลงคลิปเปิดหน้า ถ้าผมเอา Gmail กลับมาไม่ได้ ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ผมก็จะทำ Gmail ใหม่นะครับผมทำ Gmail ใหม่นั่นแหละนะครับผมทำ Gmail ใหม่นะ โอเคนะครับผมทำ Gmail ใหม่นะนั่นแหละนะครับผม พอถ้ามันใช้งานไม่ได้ผมก็จะพูดว่าผมจะเอาไว้ทำไมครับผมถ้ามันใช้งานไม่ได้นะผมไม่เอาหรอกผมถ้าใช้งานไม่ได้นะผมโอเคเจอคลิปหน้าผม บ๊ายบาย เดี๋ยว skin ใครไม่รู้นะผมเอามาใช้ก่อนนะผมถ้ามันโดนใครก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะมันมีให้ใช้ฟรีนะผมโอเคไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับเย้ไม่ได้ทำ skin เลยนะผม สวัสดีครับบายทุกๆคน
Here we go.
อะแฮมอะแฮมดูจบคลิปแล้วใช่ไหมครับ ผมขอฝากอีกช่องหนึ่งนะครับ คือช่องที่ผมจะเปิดหน้านะครับ ชื่อช่องชื่อสาวันสตูดิโอนะครับ ฝากกดไลค์ตรงนี้เลยครับ กดไลค์ให้หน่อยครับ กดแชร์ตรงนี้ครับ จะแชร์ผ่านอะไรก็ได้ครับ กด Subscribe ตรงนี้ครับ แล้วก็กดกระดิ่งตรงข้างๆนี้ครับ แล้วก็กดเลือกทั้งหมดครับ เป็นการอันเสร็จสิ้นครับ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณที่มาดูคลิปครับ สวัสดีครับ